คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้มาฝากกันนะครับในตำแหน่งสิบล่างครับ วันนี้จะมีสองตัวล่างนะครับสิบล่างหน่วยล่างมาฝากกัน วันนี้ก็ย่างเข้าวันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับ อีกแค่ สองสาม วันเท่านั้นนะครับ พอดีงวดนี้ลงคลิปน้อยนิดเดียวครับ ลงอย่างละหนึ่งสูตรแค่นั้นเองครับ ติดตามชมได้ในรูปแบบใหม่นะครับ เอาละครับ ปักหลักสิบล่างในงวดนี้นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ อาจารย์เอาสูตรสถิติหกงวดมาฝากกันครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมครับ เราใช้สูตรค่อนข้างง่ายมาก คำนวณง่ายมากครับ แต่ผลการคำนวณถูกต้องมาแล้วหกงวดนะ ยังไม่ผิดพลาด ไม่น่าเชื่อ เรามาลองชมกันครับว่าสูตรง่ายๆอย่างเงี้ยทำไมมันถูกต้องทั้งหกงวด เอาติดตามชมได้ครับ เราใช้แค่หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับ นี่กลุ่มสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สามตัวหน้าครั้งที่สอง เราแค่สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเอาแค่หลักหน่วยครับ ขีดไว้หนึ่งขีดนี่นะครับ ไปบวกศูนย์ สี่ หนึ่งคงที่ เอาละครับ ลองดูงวดแรก ถ้าถอยหลังไปหกงวดนะครับ จะเริ่มจากสิบหกตุลาคม เฟ้นหาหนึ่งพฤศจิกายน เอาหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับ เลข เลขอะไรครับ เลขเก้า เดินหน้าศูนย์ได้เก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ เฟ้นหาสิบล่างนะครับ งวดต่อมาออกอะไรครับ สี่ศูนย์ สี่ครับ เข้าสิบล่าง ถูกต้องครับ ต่อไปครับ หน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขสี่ครับ เดินหน้าศูนย์ได้เลขสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า สี่แปดเก้า เฟ้นหาสิบล่างงวดนี้ครับ ออกอะไรครับ สี่หก สิบหกพฤศจิกายนออกสี่หกครับ สี่เข้าสิบล่าง เห็นไหมครับ ถูกต้องสองงวดแล้วนะครับ ต่อไปครับ เราจะได้เป็นแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดเดินหน้าสี่เป็นสิบสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม แปดสองสามครับ หนึ่งธันวาคมครับ ออกแปดสี่ แปดเข้าตำแหน่งสิบล่างครับ วันนี้ครับ หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็เลขสาม เดินหน้าศูนย์ได้สาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด สามเจ็ดแปดครับ ออกอะไรครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเข้าตำแหน่งสิบล่างครับ สี่งวดผ่านไปครับ ต่อมาครับ เราจะได้เป็นเลข หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับ เลขเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เจ็ดหนึ่งสองครับ ออกหนึ่งเก้าครับ หนึ่งเก้า หนึ่งเข้าตำแหน่งสิบล่างครับ ห้างวดครับ งวดที่หก หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสี่เป็นสิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หกศูนย์หนึ่งครับ ออกหนึ่งห้าครับ หนึ่งห้า หนึ่งเข้าตำแหน่งสิบล่างครับ ทั้งหมดเรียบร้อยครับห้างวดหกงวด สี่เข้าสิบล่างสี่ศูนย์งวดแรกครับงวดที่สอง สี่เข้าสี่หก งวดที่สาม แปดเข้าสิบล่างแปดสี่งวดที่สี่ เจ็ดครับเข้าเจ็ดศูนย์งวดที่ห้าเลขหนึ่งครับเข้าหนึ่งเก้างวดที่หกเลขหนึ่งครับเข้าหนึ่งห้า งวดที่จะถึงครับหนึ่งกุมภาพันธ์งวดที่เจ็ดปักหลักสิบล่างใช้หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สามบวกศูนย์นะครับได้เลขสามเราได้เลขสามตัวแรกก่อนครับ สามเดินหน้าสี่ได้เลขเจ็ด เจ็ดเดินหน้าหนึ่งได้เลขแปด รอผลครับ เราได้เลขสาม เลขเจ็ดเลขแปด ปักหลักสิบล่างมาฝากกันในงวดนี้ครับหนึ่งกุมภาพันธ์สถิติหกงวด เราได้เลขสามเลขเจ็ดเลขแปดเดี๋ยวไปประกบคู่กับหน่วยล่างนะครับ วันนี้เราก็จะได้สองตัวล่างตรงๆนะครับมาฝากกันในงวดนี้ขอทุกท่านเฮงๆๆครับเอาละครับทบทวนกันใหม่ได้ นะครับเราลองย้อนไปดูนะครับวิธีการคำนวณง่ายๆหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งบวกศูนย์ สี่ หนึ่งคงที่ครับ ได้เลขสามเลขเจ็ดเลขแปดนะครับสามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด สามเลขสามเลขเจ็ดเลขแปด พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย